สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้ลุงตุ้ยจะมาพาทำการนำหลอดไฟของโซลาร์เซลล์ที่ไม่ได้ใช้งานแล้ว เอามาทำชิ้นงานของเรานะครับ จะเป็นสปอตไลท์แนวไหน เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับ อันนี้ก็เป็นหลอดไฟที่เราไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับ นี่แต่มันใช้งานไม่ได้นะครับ เปิดไม่ติด อันนี้เราก็ต้องไปทำการ ดี ไอ วาย เข้านะครับ หลอดนี้ก็เหมือนกัน น่าใช้เลยนะครับ อันนี้ลุงตุ้ยซื้อมาในราคาไม่กี่บาทนะครับ เพราะว่ามันเสียแล้ว เดี๋ยวเรามาดู ผลงานของเรากันนะครับ ว่าเราจะทำชิ้นงานออกมาเป็นอย่างไร นี่ลุงตุ้ยก็มองดูตัวนี้ว่ามันเป็นสปอตไลท์ที่น่าใช้งานนะครับตัวนี้ แต่ว่าตอนนี้หลอดมันไม่ติดนะครับ มันใช้งานไม่ได้ เดี๋ยวเราจะมาทำตัวนี้ให้เป็น แสงสว่างที่เราจะได้มาจากหลอดไฟอันนี้นะครับโอเค ทั้งหมดนี้รวมกันแล้วจะออกมาเป็นอย่างไร ขอเพื่อนๆติดตามรับชมนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้ว เราก็มาทำการเปิด ข้างในดูกันนะครับ ก็มันก็จะมีน็อตล็อกอยู่ตามที่เขาระบุไว้อย่างนี้นะครับ เราก็ถอดน็อตทั้งหมดออกเลยนะครับ แล้วก็เก็บให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ โอเค มีกี่ตัวเราก็ไขออกให้หมดเลยนะครับ นี่เลย โอเค ก็จะมี ตัวเล็กๆที่อยู่ด้านมุม ข้างบนตรงหลอดไฟตรงนี้นะครับ นี่อันนี้ยังแกะไม่ได้นะครับ นี่มันก็จะมีน็อตล็อกอยู่ ตรงด้านบนตรงนี้ตัวเล็กๆนะครับ สองข้างแล้วก็ทำการปลดออกเลยนะครับ นี่มันก็จะหลุดออกมาแบบนี้ นี่นะครับ ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ นี่เลย มันจะมี ชุดหลอดไฟของเขาแบบนี้นะครับ นี่แล้วก็มีสายไฟมีสวิตช์ ตรงนี้ยังอยู่ครบบริบูรณ์เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดัดแปลงกันนะครับ ว่าจะออกมาเป็นอย่างไรแบบนี้นะครับ นี่เลยเราก็ดูสายไฟ ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ตรงนี้เราก็เอาแบตเตอรี่ของเรามาเทสงานดูนะครับ ตรงนี้เมื่อเรากดแล้วไม่ติดนะครับ ตรงนี้หลอดน่าจะมีปัญหา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราปลดสายไฟ พวกนี้ออกก่อนนะครับ เราก็ต้องจำด้วยนะครับว่า ชุดไหนไปที่แบตชุดไหนไปที่หลอดนะครับนี่เราก็สังเกตเอาแบบนี้นะครับ ตรงนี้เราก็ปลดออกไปเลย เราจะดูหลอดกันนะครับว่าเป็นอย่างไร อันนี้หลอดมันขาดไปแล้วนะครับ โอเคใช้ไม่ได้ อ่าต่อมาเราจะใช้หลอด ไฟโซลาร์เซลล์ที่ลุงตุ้ยทำต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ลุงตุ้ยซื้อมาในราคาหลักสิบนะครับ นี่เป็นหลอดใหม่เลยนะเพื่อนๆอ่าเดี๋ยวดูว่าจะออกมาเป็นอย่างไร เราก็จะหาตำแหน่งที่เราจะวางลงไปแบบนี้นะครับนี่เลย โอเคก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะ อันนี้ลุงตุ้ยจะใช้เฉพาะแผงหลอดดีกว่านะครับ เพราะว่าถ้าใช้ทั้งชุดเลยมันจะดูใหญ่ไปนะครับ นี่เราก็จะวางประมาณอย่างนี้นะ นี่เพื่อน โอเค เราจะวางไปที่หน้าหน้าปัดกระจกแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเรามาวัด ให้พอดีกับขอบกระจกก่อนนะครับ ก็คือ เราจะทำการมาร์กเส้นแล้วเราก็ไปตัดออกนะครับ ให้มันเป็นส่วนโค้งเข้ากับกระจกเลยนะครับ ตรงนี้นะ โอเค เราก็ทำการตัดนะครับ ใช้เลื่อยเหล็กตัดเอา ก็จะออกมาเป็นมนๆอย่างนี้นะ นี่เราวางลงไปในกรอบได้เลยนะครับ เห็นไหมนี่พอดีเลย โอเค ก็จะออกมาประมาณนี้นะ นี่เพื่อนๆ มันก็จะมีสายไฟ ที่สวิตช์แบบนี้นะ เรามาลองดูก่อนนะครับว่า สวิตช์ตัวนี้เขาทำงานแบบไหน มันก็จะอยู่ตำแหน่งตรงนี้ใช่ไหมครับ เมื่อมีการ ต่อสายขึ้นมาแบบนี้ อันนี้เดี๋ยวลุงตุ้ยเทสไฟดูก่อนนะครับว่าหลอดไฟของเรา จะใช้กันได้หรือเปล่าแบบนี้นะ นี่บวกลบแตะเข้าไป สวิตช์ตัวนี้เป็นระบบ กดติดปล่อยเปิดนะครับ นี่ตัวนี้ เมื่อเราทำการกดมันก็จะจ่ายไฟไปที่หลอดใช่ไหมครับ แต่พอเราปลดมือออกมันก็จะดับนะครับ ตรงนี้สวิตช์ประเภทนี้ก็ก็ดีนะครับ ตรงนี้ โอเค ต่อมาเพื่อน เดี๋ยวลุงตุ้ยจะดูสายไฟตรงนี้ ถ้าเราใช้เส้นเดิมมันจะใหญ่ไปนะครับ เดี๋ยวลุงตุ้ยจะย่อให้มันเหลือเส้นเล็กๆนิดนึงนะครับ นี่ โอเค ก็จะเปลี่ยนไปตามที่เขากำหนดมาเลยนะครับ สีดำสีแดงแบบนี้ให้ถูกต้องเลยนะครับ เราก็ปลดของเก่าออก อ่าแล้วก็ใส่เส้นใหม่เข้าไปที่มันเล็กกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ความยาวเราก็ตัดให้พอดีกับที่เราจะใช้งานนะครับ เราทำยาวๆเผื่อไว้ก่อนก็ได้นะครับ ถ้ามันผิดพลาดยังไง เราค่อยแก้ไขก็ได้นะครับ ตรงนี้เราก็ตรวจเช็ค ความเรียบร้อยความแข็งแรงนะครับ ตรงนี้ต้องแข็งแรง โอเค ก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะ แล้วเราก็จะวางเข้าไป หลังจากนั้นแล้วเราก็จะพับสายลงไปใช่ไหมครับ ให้มันไปอยู่ด้านล่าง แบบนี้นะ เดี๋ยวลุงตุ้ยจะใช้กาวสองหน้า ติดไปที่แผงหลอดก่อนนะครับ โอเค ก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะ แล้วเราก็ติดไปที่กระจก ให้พอดีเลยนะครับ นี่มันก็จะอยู่ประมาณอย่างนี้นะ นี่เราก็ ทำความสะอาดแล้วเราก็ล็อกไปเลยก็ได้นะครับ เราก็ติดกาวให้แข็งแรงก็ได้นะครับ ตรงนี้ ส่วน สายไฟที่อยู่ด้านบนตรงนี้ มันจะติดกับขอบ ของกรอบไฟฉายใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราจะต้องเอาสายลงไปตามร่องตรงนี้ที่เรา เจาะขึ้นมาแบบนี้นะ นี่ใส่เข้าไป อ่าแล้วเราก็ดึงไปให้สุดลองวัดดูก่อนนะครับว่าจะออกมาประมาณนี่มันก็จะลงไปในร่องแบบนี้เลยนะครับ โอเคต่อมาเราก็จะมาดูสายไฟที่สวิตช์นะครับอ่าเส้นไหนที่เราไม่ใช้เราก็ตัดออกไปนะครับถ้าเกิดมันสั้นเราก็ต่อนะครับตรงนี้อ่าเส้นนี้เราไม่ได้ใช้นะครับเราก็ตัดออก ต่อมาเราก็จะมาทำการอ่า ติดแบตเตอรี่ที่เราจะใช้งานนะครับนี่เราจะวางลงไปตำแหน่งตรงนี้นะใช้แบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ สองก้อนนะครับต่อแบบขนานแบบนี้เลยก็จะใช้พลังงานได้เยอะขึ้นนะครับอันนี้เป็นแบตมือสองนะลุงตุ้ยก็ใช้แบตเก่าเอามาฟื้นฟูเอาแล้วก็มาใช้งานนะครับอันนี้ก็จะได้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นี่เราก็ดูสายให้เรียบร้อยนะครับ สายไฟที่อยู่ตรงกลางเนี่ยเป็นสายหลอดนะครับเราก็จะเอามาเข้าที่ตำแหน่งด้านล่างตรงนี้นะครับนี่เราก็ตัดออกไปแล้วเราก็ทำการบัดกรีไปก่อนทำทีละชุดนะครับตรงนี้นี่ อ่าเราก็บัดกรีนี่สายที่มาจากหลอดนะครับมาเข้าที่ตำแหน่งตรงนี้นะเราก็บัดกรีลงไป แบบนี้นะครับให้เป็นเส้นเดียวแบบนี้เลย อันนี้ใจเย็นๆนะครับค่อยๆทำไปอ่าต่อมานี่เป็นขั้วบวกนะครับมันสั้นไปแล้วมันก็อ่อนแอด้วยลุงตุ้ยก็จะต่อให้มันยาวขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับแล้วเราก็ทำการบัดกรีเข้าไปเหมือนเดิมจะได้สายที่ยาวขึ้นนะครับ นี่เลยส่วน สายที่มาจากหลอดสองเส้นนี้ มันเป็นคนละโซนใช่ไหมครับมันเป็นสีขาวกับสีส้มใช่ไหมครับ อ่ามันแยกสีแต่ลุงตุ้ยจะทำให้มันเป็น พร้อมให้มันออกใช้งานพร้อมกันเลยนะครับความหมายก็คือเราก็ต้องรวมเขาทั้งสองเส้นเข้าหากันแบบนี้เลยนะครับเพื่อที่ว่าเวลาเราเปิดใช้งานเขาก็จะส่องแสงออกมาทั้งสองอย่างเลยนะครับในขณะเดียวกันแบบนี้นะอ่าลุงตุ้ยก็ บัดกรีเข้าด้วยกันแบบนี้นะนี่ สายตรงขั้วบวกตรงเนี้ยเราก็เอามาเป็นขั้ว ใส่ที่แบตขั้วบวกนะครับ โอเค ต่อมาลุงตุ้ยก็จะทำที่ชาร์จด้วยใช่ไหมครับลุงตุ้ยใช้โมดูลชาร์จ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับตรงนี้ test ดูก่อนนะครับว่าเขาใช้งานได้หรือเปล่า เราก็ทำการ บัดกรีแล้วก็ใส่สายไฟเอาไว้นะครับเป็นขั้วบวกกับขั้วลบ เวลาเราชาร์จแบตก็ต้องชาร์จที่ตรงนี้นะครับนี่เลยตรงนี้ B บวก B ลบอ่าเราก็ต้องดูให้ดีนะครับอ่าเราก็ mark ไว้ก่อนอ่าอันเนี้ยลุงตุ้ยก็จะทำแบบ อ่าบ้านๆนะสำหรับเพื่อนที่ไม่มีเครื่องสปอตแบบนี้นะลุงตุ้ยจะทำเป็นอ่าบัดกรีก็แล้วกันนะครับเพื่อนก็จะได้เข้าใจ นี่ลุงตุ้ยก็จะลองใช้แบบบัดกรีดูนะครับเอาสายไฟมา ต่อขั้วแบบนี้กันนะครับนี่คือต่อแบบขนานนะเพื่อนๆ เราก็ทำการเติมเนื้อตะกั่วลงไปที่ขั้วแบตก่อนนะครับ นี่แตะลงไปให้ความร้อนแล้วก็ยกขึ้น ก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะนี่ดูแข็งแรงเลยนะครับ โอเคแล้วเราก็ทำการใส่ขั้วเข้าไป โดยการใช้ สายไฟสีแดงนะครับเราจะได้รู้ว่าเป็นขั้วบวกนะครับ โอเคก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะ นี่แล้วเราก็ทำการบัดกรีเข้าไปตรงนี้ต้องแข็งแรงด้วยนะครับ โอเค เราก็ทำการบัดกรีให้เขาเชื่อมกันแบบนี้นะครับ นี่ก็จะได้ละหนึ่งขั้วนะครับอันนี้คือขั้วบวกนะครับเพื่อนๆ โอเคต่อมาก็จะเป็นขั้วลบนะครับ นี่ก็ทำเหมือนกันเลยนะครับ อ่าเติมน้ำยาประสานเข้าไปแล้วก็เติมเนื้อตะกั่วเข้าไปก่อนนะครับ อ่าแล้วก็จะเป็น อ่าสายไฟใส่เข้าไปแบบนี้นะครับ นี่ก็จะออกมาประมาณอย่างนี้ อ่าขั้วลบ อ่าใช้สีดำเลยนะครับเอาตรงๆเลยแบบนี้นะครับนี่ วัดให้ได้พอดีแล้วเราก็ทำการบัดกรีเข้าไปนะครับทำให้แข็งแรงเหมือนกันนะครับนี่ก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะนี่เพื่อนๆโอเค อ่าเราทำสวยไม่สวยก็ไม่เป็นไรนะเพื่อนๆอ่าเราทำใช้เองนะอันนี้เพื่อนจะต่อกี่ก้อนก็ได้นะครับอ่าแต่ลุงตุ้ยจะใช้ประมาณสองก้อนต่อมาลุงตุ้ยก็จะเพิ่มอ่าสายขั้วบวกกับขั้วลบอย่างละหนึ่งเส้นออกมานะครับเพื่อที่เอาไปใส่ที่โมดูลชาร์จที่เราจะติดทีหลังนะครับตรงนี้ก็คืออ่าบวกกับลบขึ้นมาคู่หนึ่งนะครับตรงนี้ แล้วก็หลังจากนั้นแล้วเราก็จะเอา สายไฟคู่ที่เราเชื่อมติดกันเนี่ยเอามาติดที่ขั้วลบก่อนนะครับอ่าส่วนขั้วบวกที่ต่อสายยาวออกไปก็มาใส่ที่ขั้วบวกนะครับแล้วเราก็ลองกดดูเห็นไหมครับอันนี้ใช้ได้แล้วนะครับติดละโอเค ตรงนี้เดี๋ยวเราก็จะหาวิธีติด ลงไปที่วางแบตตรงนี้นะครับอ่าต้องติดให้แข็งแรงทำยังไงก็ได้นะครับอ่าแต่ลุงตุ้ยจะใช้ อ่าเป็นกาวสองหน้าทำสองชั้นให้มันสูงขึ้นมานะครับเพราะว่ามันติดขอบตรงนี้เพื่อนก็ต้องใช้ปืนกาวหรือ อะไรก็ได้ที่ทำให้ยึดให้แน่นตรงนี้นะครับ อ่าเกาะลงไปนะครับแล้วก็ลองเทสดูว่าไฟใช้ได้อยู่นะครับนี่ต่อมา เราจะมาติดโมดูลชาร์จ สามจุดเจ็ด โวลต์ของเราเป็นหัวไทซีนะเพื่อนๆอ่าเราก็เจาะตำแหน่งที่เราจะวางลงไปยึดตรงนี้ต้องใช้ยึดด้วยนะครับเพราะว่าเราจะต้องเสียบเข้าเสียบออกดึงไปดึงมาแบบนี้นะครับถ้าเราไม่ยึดมันจะอาจจะหลุดได้นะครับหรือเพื่อนจะใช้เป็นหัวมินิก็ได้นะครับมันมีสองแบบ อ่าเราก็เลือกเอาตามที่เรามีอุปกรณ์ใช้นะครับส่วนมากสายชาร์จก็จะเป็นหัวไทซีใช่ไหมครับอ่าลุงตุ้ยก็เลยใช้โมดูลชาร์จที่เป็นหัวไทซีแบบนี้นะแล้วเราก็ใช้ปืนกาวลงไป อ่าแล้วก็ วางแผ่นอะคริลิกลงไปตรงนี้ต้องให้สูงพอดีกับขอบเดิมนะครับเราก็หาแผ่นอะไรก็ได้ที่มันสูงไม่มากนะครับเพื่อที่เวลาเราวางโมดูลชาร์จลงไปเนี่ย มันก็จะไม่สูงเกินนะครับ นี่ตรงนี้ เราก็วางให้ตรงตำแหน่งตรงนี้นะแล้วเราก็ ใส่น็อตยึดเข้าไปนะครับตรงนี้เลย โอเคมันก็จะทำให้แข็งแรงขึ้นนะครับตรงนี้ นี่เพื่อนๆเราต้องใจเย็นๆนะครับทำชิ้นงานเล็กๆแบบนี้โอเค มันก็จะแข็งแรงแบบนี้เลยนะครับ อ่าต่อมาอ่าอันนี้ลุงตุ้ยพลาดไปแล้วเห็นไหมครับลุงตุ้ยว่าลุงตุ้ยต่อยาวแล้วยังไม่ถึงเลยนะครับ ก็คือขั้วลบใช่ไหมครับที่สายมันสั้นไปนิดนึงแต่ไม่ใช่ปัญหานะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็ต่อสายเอาตรงเนี้ยขั้วบวกกับขั้วลบ เราต้องดูให้ดีนะครับ B บวกคือสีแดงนะครับ ส่วน B ลบคือขั้วลบเป็นสีดำเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลุงตุ้ยต่อสายตรงนี้นิดนึงนะครับนี่เราก็ทำการต่อสายขึ้นมาแล้วก็ ใส่ท่อหดเข้าไปด้วยนะครับจะทำให้แข็งแรงและปลอดภัยด้วยนะครับตรงนี้อ่าแล้วเราก็ใส่เข้าไปที่ B ลบนะครับ นี่เลย อ่าถ้าสายมันยาวเราก็ดึงมากองไว้ที่ด้านในตรงกลางนี้เลยนะครับ นี่ก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะอันนี้ยัง อ่าเดี๋ยวเรามาดูตำแหน่งตรงนี้เราลองใส่ กรวยของหลอดลงไปดูด้วยนะครับเพื่อที่เวลาเรากดลงไปมันจะไม่ไม่ติดกับสายไฟที่เราทำขึ้นมานะครับตรงนี้เราก็ดึงให้ เยอะที่สุดเลยนะครับ ต่อมาเราก็จะประกอบสวิตช์เข้าไปเหมือนเดิมนะครับนี่เพื่อนมันก็จะกดประมาณอย่างนี้นะ เมื่อเราทำโมดูลชาร์จตัวนี้เสร็จแล้วเราต้อง test นะครับ ถ้ามันไม่ติดหรือเสียเราได้แก้ไขได้นะครับอันนี้แปลว่าใช้ได้นะครับ นี่เลยมันก็จะชาร์จไฟเข้ามาเพราะฉะนั้นตรงนี้ เมื่อเราทำการประกอบลงไปแล้วเราจะมองไม่เห็นไฟที่โมดูลตัวโมดูลชาร์จนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลุงตุ้ยขอเพิ่ม หลอดไฟตัวนี้สำหรับในการมอง เห็นในการชาร์จนะครับ นี่ลุงตุ้ยก็จะเจาะ ตรงด้ามตรงนี้นะ แล้วก็ใส่หลอดไฟสี่โวลต์เข้าไปแบบนี้นะครับ นี่เลยเราก็ดูนะครับเนี่ยเดี๋ยวลุงตุ้ยจะแตะลงไปตรงนี้เห็นไหมครับถ้ามีการเสียบมันก็จะติดแต่ถ้าเรามาต่อที่สายไฟบวกลบมันก็จะโชว์ไฟตลอดเพราะฉะนั้นเราจะไม่รู้นะครับ อ่าตรงนี้ โอเค ต่อมาเพื่อน เราก็จะดูว่าขั้วไหนขั้วลบขั้วบวกเห็นไหมครับ เราต้องใช้อ่าแบตเตอรี่ที่เป็นกระดุมอย่างเงี้ยมาเทสเอาก็ได้นะครับอันนี้คือขั้วบวกอันนี้คือขั้วลบ อ่าแล้วเราก็ใช้กาวยึดให้แน่นตรงนี้ก่อนนะครับ อ่ามันก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะเพื่อนๆนี่ไม่ยากเลยหลังจากนั้นแล้วเราก็จะมาเติมเนื้อตะกั่วเพื่อที่ให้ขั้วของหลอดมาเข้าที่ตรงนี้นะครับ นี่ขั้วลบใช่ไหมครับเราก็ต่อสายออกมาแล้วก็อีกข้างหนึ่งก็ไปที่ขาลบใช่ไหมครับ นี่ เราก็ต้อง อ่าค่อยๆทำตรงนี้ไปนะครับ หรือเพื่อนจะไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่นะอันนี้ลุงตุ้ยก็ทำเป็นแบบ ให้ดูเฉยๆนะครับว่ามันเราจะได้มองเห็นวิธีชาร์จของเขานะครับ นี่ตรงนี้ขั้วบวกใช่ไหมครับเราก็แตะเข้าไป นี่ต้องแตะด้านด้านบนเลยนะครับ ถ้าไปแตะด้านล่างมันก็จะเป็นไฟของแบตเตอรี่มันก็จะโชว์ไฟตลอดนะครับ แต่ตรงนี้ถ้าเราทำตรงขั้วลบขั้วบวกด้านบนเวลาเราเสียบ ชาร์จมันถึงจะโชว์นะครับ นี่ก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะ แล้วเราก็ต้องเก็บ สายไฟให้เรียบร้อยนะครับ อย่าให้ไปชนกับวงจรนะครับ นี่ตรงนี้เราก็ เก็บให้เรียบร้อย ลองมาเสียบดูนะครับ นี่เดี๋ยวลุงตุ้ยจะให้ดูนะครับ ถ้ามีการเสียบไฟปุ๊บ ตรงนี้นะ มันจะโชว์ไฟตรงนี้เลย แบบนี้นะครับ นี่เสียบเข้าไปปุ๊บ เห็นไหมครับ ไฟมันโชว์ที่ตรงนี้ ทำให้เรารู้สถานะในการใช้งานในการชาร์จนะครับ แต่ไฟตัวเนี้ยมันจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับ มันเป็นไฟเจ็ดสีนะครับ โอเค เราก็ลองประกอบดูก็ได้นะครับ ตรงนี้ เมื่อเสร็จเรียบร้อยตรวจเช็คความแข็งแรงเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้ เราล็อกไปก่อนนะครับ แล้วลองขยับดูความแข็งแรงนะครับ แบตเตอรี่ต้องต้องติดให้ดีนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันจะขยับอยู่เรื่อย เพราะเราใช้งานนะครับ โอเค ก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะ เดี๋ยวเราก็จะใส่น็อตกลับเข้าไปเลยนะครับ นี่ตรงนี้ อันนี้ใกล้เสร็จแล้วนะเพื่อนๆ นี่เลย เราทำไว้ใช้งานของเรานะเพื่อนๆ โอเค จากหลอดที่ เราไม่ได้ใช้งานแล้วพวกโคมไฟต่างๆเนี่ยเราก็เอา ส่วนอุปกรณ์ของเขามาใช้งานดัดแปลงของเรานะ เป็น ดี ไอ วาย นะเพื่อนๆ นี่ลุงตุ้ยก็ทำให้เพื่อนๆได้เห็นว่า สิ่งเหล่านี้ ถ้าเรามีใจรักเราก็ทำออกมาได้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราก็หาอะไรมาอุดก็ได้นะครับ นี่เมื่อเราทำการเสียบเข้าไป มันก็จะโชว์ไฟตรงนี้เห็นไหมครับ นี่แล้วเราก็ใช้งานได้อยู่นะครับ นี่เราก็เปิดดูมัน มันสว่างจ้าเลยนะเพื่อนๆ มันเหมาะกับ ไฟสปอตไลท์แบบนี้เลยนะ เหมาะมือเลยนะครับเพื่อนนี่เมื่อเรากดมันก็จะติดนะครับ เมื่อเราปล่อยมือมันก็จะดับ นะครับ นี่เลย นี่ตรงนี้ลุงตุ้ยก็หา ไอ้ที่ปิด ขั้วแบตเอามามาปิดตรงนี้นะครับ นี่เพื่อนสว่างจ้าเลยนะครับ โอเค ก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะ นี่ เมื่อเราทำการปล่อยมันก็จะดับเห็นไหมครับ นี่กดติดปล่อยดับแบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นแล้ว เราก็ ใช้น้ำมันรอนสันทำความสะอาดคราบสกปรกคราบน้ำมันที่มันเกาะอยู่ให้ดูน่าใช้ขึ้นนะครับ นี่เห็นไหมเพื่อน เนี่ยราคาหลักสิบนะเพื่อนๆ โอเค ลุงตุ้ยก็ทำประมาณแนวแบบนี้นะ สำหรับคนที่ชอบมีหัวใจ ดี ไอ วาย ก็จะเข้าใจนะครับ นี่หลังจากนั้นแล้วเมื่อแบตหมด เราก็ทำการชาร์จตรงนี้เข้าไปนะครับ ที่ลุงตุ้ยบอกทีแรกมันก็จะโชว์ไฟแบบนี้นะ นี่เลย เนี่ยเราก็ทำการชาร์จเอาไว้แบบนี้นะครับ โอเค ก็จะประมาณอย่างนี้นะ นี่คือสิ่งที่เราทำสำเร็จแล้วนะครับ นี่ปลอดภัยด้วยนะเพื่อนๆนี่แล้วเราก็ชาร์จทิ้งเอาไว้นะครับเวลาเราใช้งานเราก็หยิบจับเอาไปใช้ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองเทสใน ห้องที่มืดๆนะครับนี่เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับโอเค อันนี้ลุงตุ้ยก็ลงมาที่ห้องข้างล่างเป็นร้านเสริมสวยนะครับอ่าตรงนี้ปิดสวิตช์เรียบร้อยแล้วเมื่อเราเปิดก็จะสว่างแบบนี้เลยนะเพื่อนๆนี่ เห็นไหมครับ สว่างจ้าเลยนะครับ เมื่อเราปล่อยมันก็จะดับแบบนี้นะครับ นี่เมื่อเรากดก็จะติดสว่างแบบนี้เลย โอเคนะเพื่อนๆนี่ จากของเหลือใช้แล้วนะครับ เราก็มาทำเป็นประโยชน์ใช้งานต่างๆได้ด้วยนะครับ แบบนี้เลยเพื่อนๆ โอเคก็จะได้ประมาณอย่างนี้นะ นี่คือสิ่งที่เราทำขึ้นมานะครับเพื่อนที่ชอบก็ลองทำดูตามได้นะครับลุงตุ้ยก็แบ่งปันให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับสิ่งเหล่านี้มันก็มีประโยชน์นะครับเวลาเราเจอสถานการณ์ไฟดับฉุกเฉินเราก็มีไฟสว่างใช้งานได้แบบนี้นะครับ นี่เลย โอเคก็เป็นอันใช้ได้นะครับเราก็มีไฟหลากหลายในการใช้งานนะครับตรงนี้ เพื่อนๆเมื่อเรามีความรู้ความเข้าใจแบบนี้แล้ว เราก็ทำใช้งานได้เลยนะครับนี่เลยดีกว่าเอาไปทิ้งนะเพื่อนๆ นี่เดี๋ยวลุงตุ้ยจะขึ้นไปชั้นบนนะครับอันนี้โคมไฟลุงตุ้ยก็ลงคลิปที่แล้วให้เพื่อนๆได้รับชมไปแล้วนะครับนี่อันนี้มันสามารถหรี่ได้ด้วยนะครับลุงตุ้ยก็ใช้ทุกวันเลยนะครับ ประหยัดไฟด้วยนะเพื่อนๆตรงนี้ เดี๋ยวลุงตุ้ยจะเดินขึ้นมา ชั้นบนนะครับนี่จะขยับมาเรื่อยๆให้เพื่อนๆดูนะครับว่าความสว่างของสปอตไลท์เนี่ยมันใช้งานได้นานแค่ไหนตรงนี้นะครับ ลุงตุ้ยก็ไม่แน่ใจว่ามันจะใช้ได้นานแค่ไหนนะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าวิธีการทำมันก็จะประมาณอย่างนี้นะนี่แต่นี่ก็ถือว่านานแล้วนะครับเนี่ยลุงตุ้ยเดินขึ้นมา จะถึงขั้นสุดท้ายแล้วนะครับ ลุงตุ้ยอยากให้เห็นว่าความสว่างของเขามีมากแค่ไหนแบบนี้นะครับ นี่นี่ใช้แบบแบบยาวๆเลยนะครับนี่โอเคก็จะประมาณอย่างนี้นะนี่เลย โอเคเมื่อเราทำการเทสเสร็จแล้วเราก็ทำความสะอาดใส่ น็อตให้เรียบร้อยตรวจเช็คอีกทีนึงนะครับตรงนี้เพื่อนๆสายไฟต้องแข็งแรงนะครับตรงนี้เราก็ตรวจเช็คดูเราซ่อมเป็นเราก็ทำได้เลยนะครับตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ โอเค ตรงนี้ก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมมันมีมาแบบไหนก็ใส่เข้าไปแบบนี้นะครับอันนี้อาจจะเป็นที่แขวนก็ได้ไม่แน่ใจนะครับเราก็ใส่เข้าไว้เหมือนเดิมนะครับ นี่เดี๋ยวลุงตุ้ยจะทำตรงนี้ให้ดูอีกทีนึงเพราะว่าเมื่อกี้นี้มันไม่ถนัดนะครับมันมืดนี่เมื่อเราทำการ เราจะทำการล็อกนะครับ เมื่อเรากดเปิดใช่ไหมครับ มันจะติดแบบนี้ ถ้าเราจะปล่อยมือมันก็จะดับใช่ไหมครับ นี่ตรงนี้นะ เมื่อเรากดปุ๊บ เราก็กดปุ่มตัวนี้มันก็จะล็อกให้นะครับ นี่ตัวนี้กดลงไปปุ๊บ เราก็สามารถปล่อยมือได้แบบนี้นะครับ นี่เลย อ่า ก็จะออกมาประมาณอย่างนี้นะ ไม่ต้องแช่มือเอาไว้นะครับ อ่า เมื่อเราจะปิด เราก็กดลงไปก่อนนะครับ นี่กดลงไปแล้วก็ปลดล็อกตัวนี้ มันก็จะดับแบบนี้นะครับ นี่เลย ก็ใช้งานได้เป็นปกติเลยนะครับ นี่เพื่อนๆ โอเค นะครับ ก็เป็นอัน สำเร็จเลยนะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนทุกๆคนนะครับ ที่ติดตามรับชมจนเราทำงานได้สำเร็จนะครับ ก็คลิปนี้ลุงตุ้ยก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับลุงตุ้ยพาทำด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอพระเจ้าอวยพรให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ให้มีสันติสุข ความชื่นชมยินดี มีสุขภาพที่แข็งแรงทุกๆวันนะครับ คิดทำสิ่งใดก็สมใจปรารถนาทุกประการนะครับ ร่ำรวยมั่งคั่งทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ